ตัดสินใจก่อนโอนตัดสินใจก่อน F นะแม่นะธูปหลายคนรอมาเยอะมากวันนี้ธูปเพิ่งเข้านะคะด้านหน้าธูปเป็นเศียรพ่อแก่และมีตัวหนังสือว่าเจ๊ฟองเบียร์ใครรับธูปรหัส รหัสอะไรเอ่ยมอม้าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีหนึ่งชุดมีสิบห้าแท่งนะคะธูปหนึ่งชุดมีสิบห้าแท่งเอาไปจุดเองที่บ้านได้เลยจุดขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองนับถือที่ตัวเองบูชาจุดขอนี่เกงหวยลาวรัฐบาลฮานอยจุดขอได้หมดนะคะตามความศรัทธาและที่อาและที่ตัวเองพึงพอใจและนับถือนะธูปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี ถูกมากจากราคาปกติหนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะวันนี้หนูขอปล่อยธูปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งให้ฟรีค่ะมอม้าหนึ่ง มอม้าหนึ่งสบู่ใช้ดีมากค่ะเจ๊ขอบคุณค่ะมอม้าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งให้ฟรี มีเท่าไหร่มีมีไม่เยอะนะ ธูปมอม้าหนึ่งใครรับ ซี เอฟ มอม้าหนึ่งค่ะพิมพ์รหัสมอม้าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถูกมากปกติราคาหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนะแม่นะวันนี้หนูให้เลยเป็นธูปพ่อแก่ผ่านพิธีการปลุกเสกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะด้านหน้าธูปเป็นเศียรพ่อแก่และมีตัวหนังสือว่าเจ๊ฟองเบียร์นะคะอันนี้เป็นธูปที่หนูใช้ในการจุดของหวยลาวฮานอยรัฐบาลทุกอย่างเลยนะคะมอม้าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะถูกมาก อ่ะหนูแม่ขออันนี้หน่อยขออะไรวะ ขอเหรียญเอาเหรียญ มอม้าหนึ่งนะ ในเหรียญเอ่ยเหรียญพ่อแก่ เอาอันใหม่มา มอม้าหนึ่ง ขอคน F จริงไม่ F เล่นนะไม่ขายขำนะแม่นะ อ่ะต่อมาเหรียญ เหรียญพ่อแก่ ด้านหน้าเหรียญเป็นเศียรพ่อแก่นะคะด้านหลังเหรียญเป็นองค์พระพิฆเนศตัวกรอบจะเป็นกรอบทอง สิบแปด เค นะคะบูชาพ่อแก่ช่วยในเรื่องของณเมตตาโชคลาภมหาเสน่ห์นะคะด้านหลังเหรียญเป็นองค์พระพิฆเนศช่วยในเรื่องของความสำเร็จนะคะเป็นกรอบทอง สิบแปด เค แบบนี้เหรียญรหัสค่ะเหรียญมอม้าสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งให้ฟรีเหรียญหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งให้ฟรีรหัสมอม้าสาม ใครรอ signature หนูรอได้เลยนะ วันนี้หนูมีของเด็ดแล้วก็ของที่ดีแล้วก็มีน้อยด้วย รหัสเหรียญนะคะมอม้าสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะเหรียญหนูขายมาเอ่อหนูปล่อยเช่าบูชามาสองปีกว่าแล้วนะแม่นะตัวเหรียญพ่อแก่นี้นะคะมอม้าสามค่ะเหรียญพ่อแก่บูชาพ่อแก่ณเมตตาโชคลาภมหาเสน่ห์นั้นนะคุณแม่ขาอ่ะด้านหลังเหรียญเป็นองค์พระพิฆเนศเป็นปางประธานพรช่วยในเรื่องของความสำเร็จและโชคลาภนะแม่นะอ่ะโอเค เดี๋ยวหนูจะปล่อยตัวตัวตัวเต็งตัว signature วันนี้เลยนะอ่ะกำไร กำไรพญาต่อเงินต่อทองต่อดวงต่อโชคต่อลาภต่อการงานต่อการเงินคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะตัวดวงตาสีแดงๆเป็นงานฝังพลอยสังเคราะห์ใครรับกำไรพญาต่อเงินต่อทองสองร้อยสิบบาทจากปกติสองร้อยยี่สิบบาทอ่ะลดให้สิบบาทวันนี้อ่ะค่าส่งมาแรงมากแพงมากตอนนี้ช่วงนี้นะอ่ะมอม้าสี่ค่ะกำไรพญาต่อเงินต่อทองมอม้าสี่นะรหัสมอม้าสี่กำไรต่อเงินต่อทองอ้าได้บิดได้เป็นโลหะสังเคราะห์นะคะอ่าตัวเรือนเป็นงานชุบทอง สิบแปด เค ใครรับต่อเงินต่อทอง ใครรับต่อเงินต่อทองมอม้าสี่ อ่ะเดี๋ยวรอหนึ่งตัว เดี๋ยวรอตัวหนึ่ง ตัวเนี้ยหนูจะบอกว่ามีน้อยมาก แล้วก็มีแค่ร้อยเดียวหนูต้องบอกว่าใครไวใครได้นะแล้วหนูอ่ะ จะให้เป็นคู่เลย นะคะ อันเนี้ย เป็นจี้สาลิกาไม้หอม นะคะใครที่ มีปัญหาในเรื่องของคำพูดนะคะพูดอะไรใครใครค้าขายเหมาะมากๆสาลิกานะคะเจรจาค้าขายกับลูกค้านะคะแล้วก็ต่อเงินต่อทองตัวเนี้ยต่อเงินต่อทองเป็นแบบจี้นะแม่นะเป็นแบบจี้ข้างในเป็นตัวตัวต่อเงินต่อทองนะคะ เดี๋ยวหนูให้สองตัวนี้เลยเป็นเซ็ตคู่ไปเลยนะ เอาไหม หนูปล่อยนะวันนี้หนูให้แค่ร้อยชุด ใครไวใครได้ แล้วก็ ไม่เอฟเล่น สบู่ทันไหมคะสบู่มีค่ะสบู่มอม้าสองค่ะสบู่ทันค่ะ เอาไหม ถูกมากนะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาโชว์โชว์ตัวนี้ก่อนอ่ะไม่เป็นไรวางวางได้อ่ะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังส่งไวมากๆค่ะชอบเจมากเลยขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นจี้สาลิกาไม้หอมนะลูกนะ อ่าข้างในเป็นไม้หอมใครเจรจาชอบเจรจาค้าขายนะคะสาลิกาแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวต่อเงินต่อทอง นะคะเจ๊ปล่อยคู่เลยแบบนี้เลย นะคะใครรับ จะบอกว่ามีแค่ร้อยเดียวนะ ตัดสินใจให้ดีอย่าเอฟเล่นเพราะว่าคนที่เขาอยากได้จริงๆมีเยอะมาก เพราะว่าเจ๊ไม่ได้ปล่อยคู่แบบนี้เลยนะเอาเป็นคู่ไปเลยสาลิกาคู่ต่อเงินต่อทองเป็นคู่สบู่หมดยังคะสบู่มีค่ะ สบู่รหัสมอม้าสอง เซ็ตคู่แบบนี้เลยนะ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทเอาไหม ส่งให้ฟรีด้วยก็คือจะได้สองตัวเลยได้จี้สาลิกาหนึ่ง ต่อหนึ่ง เป็นจี้นะต่อเงินต่อทองต่อดวงต่อโชคต่อลาภสาลิกาเจรจาค้าขายนะ อ่ะ สองตัวนี้หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทเอาไหม หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทมีแค่ร้อยชุดส่งให้ฟรีนะสองตัวเลยนะแถมธูปและผ้ายันต์ให้ด้วยนะ ใครรับรหัส มอมาห้า มีร้อยชุด หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทได้สองได้สองอันเลยนะได้สองจี้เลยรหัสมอมาห้ามีแค่ร้อยชุดใครไวใครได้ค่ะ รหัสมอมาห้า F จริงอย่า F เล่น ไม่ขายขำแม่นะไม่ขายขำนะ สาลิกาเจรจาค้าขายต่อเงินต่อทองต่อเงินต่อทองดั่งชื่อเลยส่งไวมากครับแม่ขอบคุณค่ะรหัสมอมาห้าได้สองชิ้นนี้นะไม่ได้ชิ้นเดียวนะสองชิ้นนี้เลยคู่นี้เลยหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทจัดส่งให้ฟรีและแถมธูปให้ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทจัดส่งให้ฟรีและแถมธูปให้ รหัส มอม้าห้า รหัสมอม้าห้า สองตัวนี้เลยเป็นสาลิกาแล้วก็ต่อเงินต่อทองเดี๋ยวขอออกไปโอนก่อนมอม้าห้าค่ะมีแค่ร้อยชุดหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าลูกค้าได้ไปสองตัวนี้เลยนะ มอม้าห้าหมดหรือยัง มอม้าห้าค่ะ แปดสิบแล้ว มอม้าห้าเป็นสาลิกาเจรจาค้าขายต่อเงินต่อทองต่อดวงต่อโชคต่อลาภได้คู่นี้ไปเลยนะเพียงในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทจัดส่งให้ฟรีแถมธูปและผ้ายันให้ด้วย นะคะส่งฟรี มอมาห้ามีแค่ร้อยชุด โอเค ถูกเวอร์บอกเลยว่าถูกจริงแม่หนูมาไม่ทันสบู่อามาไม่ทันสบู่นี้เลยค่ะ สบู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทรหัสมอม้าสองสบู่ขอเพิ่มอีกได้ไหมได้ค่ะพิมพ์รหัสได้เลยค่ะมอม้าสองสบู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทวันนี้ส่งฟรี มอม้าห้าหมดยัง มอม้าห้าได้อีกสิบชุดนะใครอยากรับจี้สาลิกาและจี้พญาต่อเงินต่อทองเซ็ตคู่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทรหัสมอมาห้าอีกสิบชุดใครไวใครได้ F จริงนะอย่า F เล่นสบู่มอม้าอ่ามอม้าสองค่ะ หมดแล้วค่ะแม่มอม้าห้าหมดแล้วนะ สบู่ใช้ดีมาก ล้างหน้าไม่แห้งไม่ตึงจนเกินไปให้ดูเนื้อสบู่นี่ความยิบยับนี่คือทองคำนะคะแม่เป็นทองคำแท้นะใครที่มีปัญหาในเรื่องของหน้าหมองคล้ำหน้าไม่กระจ่างใส นะคะหนูกล้าขายบอกแม่เจ๊บางคนบอกทำไมกล้าขายสบู่ในราคาก้อนละร้อยกว่าบาทเพราะว่าของดีจริงหนูขายได้นะหนูเอาก้อน รู้ได้ไงคะว่า เอฟ ได้อะไม่รู้ค่ะแม่ อ่าหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแม่ เอฟ ได้ไม่ได้นะ อ่ะ สบู่ทำทำไมถึงมีคนหลายๆคนบอกว่าทำไมหนูกล้าขายในราคาหลักร้อย หนูบอกตรงหนูเอาห้าสิบบาทมาขายก็ได้แต่คุณภาพมันไม่ได้หนูก็ไม่เอาหนูอยากให้คนใช้แล้วมันรู้สึกดีจริงๆ นะคะตามท้องตลาดทั่วไปหนูบอกได้เลยสบู่น้อยมากที่เขาจะใส่ทองคำให้ ไม่มีนะ ของหนูหนูกล้าใส่ทองคำนะเพราะว่าหนูอยากให้คนใช้แล้วรู้สึกว่าโอเครู้สึกเลิศ นะคะ สบู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทหนึ่งก้อนจะส่งให้ฟรีแถมธูปให้รหัสมอม้าสองค่ะ อ่าโอนยังไงคะขอเลขหน่อย แม่แม่ต้อง F ก่อนนะถ้า F ก่อนมันจะมีอ่ามันมีโอ๊ยอะไรวะ ระบบดูดนะ โอเค อ่ะ ขออนุญาตนะแม่นะ ต่อเงินต่อทองตัวนี้เลย ต่อเงินต่อทอง
จิตตั้งกายาวาจาอหังวันทาทรงน้อมนบนำผู้สูงทรงกาบองค์ยา เจ้า เอ๋ย สวรรค์สร้างแป้งทรงก่อเกิดเป็นองค์เทพีนางพญานาชินียาสีปฐมมาเอ๋ย ระหงบุมพชาติองค์นาชีสีบาดาลโลกปะกายผมงามตระการวังคำชะโนดเมือง